ทุกคนเคยได้ยินคำนี้กันไหมคะ อโรคยาปรมาลาภา การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แต่ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตกันยังไงคะ ทำงานเคร่งเครียดแข่งขันกับเวลา ปวดเมื่อยบิดแล้วบิดอีกก็ไม่หาย สุขภาพจิตทรุด สุขภาพใจโทรม หากใครมีปัญหาเหล่านี้ โรงพยาบาลอินบุรีมีทางออก โรงพยาบาลอินบุรี เป็นโรงพยาบาลทั่วไประดับ เอ็ม หนึ่ง ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ เตียง บริหารงานโดย นายแพทย์วิทูลอนันต์กุล ให้บริการสุขภาพประชาชนในด้านส่งเสริม ป้องกัน รักษา ฟื้นฟูสุขภาพประชาชนในเขตอำเภออินบุรี และประชาชนจากพื้นที่ใกล้เคียง เราจัดระบบบริการโดยคำนึงถึงมาตรฐานวิชาชีพ ความปลอดภัย การเข้าถึงบริการ การมีส่วนร่วมของผู้ป่วยและครอบครัว ในส่วนของงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก โรงพยาบาลอินบุรี ได้รับรางวัลพื้นที่ต้นแบบดีเด่นแห่งชาติด้านการแพทย์แผนไทย ระดับเขตสุขภาพ โดยมีการให้บริการการตรวจรักษา วินิจฉัย ส่งเสริม ฟื้นฟูผู้ป่วยด้วยศาสตร์การแพทย์ทางเลือก เช่นบริการคลินิกการแพทย์แผนไทย คลินิกการแพทย์แผนจีน คลินิกกัญชาทางการแพทย์แผนไทย การบริบาลมารดาหลังคลอด นอกจากการจัดบริการภายในโรงพยาบาลแล้ว ยังมีการจัดบริการออกหน่วยนอกพื้นที่ เพื่อเพิ่มการเข้าถึงของประชาชนอีกด้วย
งานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกโรงพยาบาลอินทร์บุรี เปิดให้บริการผู้ป่วยในในนามศูนย์สุขภาพอินชีวา มุ่งเน้นการดูแลแบบองค์รวมในกลุ่มอาการโรคต่างๆ เพื่อปรับสมดุลร่างกายและจิตใจ นำไปสู่การใช้ชีวิตที่มีคุณภาพ โดยจัดรูปแบบการบริการเป็นแผนการรักษาแบบ สองวันหนึ่งคืน และ สามวันสองคืน มีการวิเคราะห์ธาตุเจ้าเรือน ซักประวัติ ตรวจร่างกายทางเวชกรรมไทย เพื่อวางแผนการรักษารายบุคคล โดยเริ่มตั้งแต่การปรับพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน การรับประทานอาหารบำรุงธาตุ เพื่อปรับร่างกายให้สู่สภาวะสมดุล หัตถการที่ใช้เป็นหัตถการทางการแพทย์แผนไทยที่สืบต่อกันมานาน เช่น การนวดรักษาเป็นการนวดเพื่อคลายกล้ามเนื้อที่มีอาการปวดตึง การตอกเส้นที่ใช้หลักการสั่นสะเทือนใช้แรงและคลื่นกระแทกลงบนกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อมัดลึกคลายตัวลง การสักยาเป็นการนำยาเข้าไปในชั้นหนังแท้ทำให้ผังผืดเกิดความยืดหยุ่น การเผายาสมุนไพรเป็นการเพิ่มไฟธาตุและกระจายลมที่คั่งค้างโดยการใช้ความร้อนจากไฟและสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อน การเหยียบอิฐสมุนไพร ความร้อนจากอิฐเป็นความร้อนที่มีระยะเวลานาน สามารถเข้าไปในกล้ามเนื้อมัดลึก อีกทั้งสมุนไพรที่ใช้ยังมีสารสำคัญที่ช่วยลดการปวดและการอักเสบ สามารถรักษาโรคลมปลายปัตคาดส้นเท้าหรือรองช้ำได้ดี การอบสมุนไพร คือการนำสมุนไพรที่มีน้ำมันหอมระเหย มาต้มกับน้ำเพื่อให้เกิดไอน้ำ ใช้อบตัวเพื่อบำบัดรักษาและฟื้นฟูร่างกายจากการเจ็บป่วย นอกจากนี้ยังมีหัตถการทางการแพทย์แผนจีน คือการฝังเข็ม ที่ช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อที่หดเกร็ง ทำให้เกิดการกระตุกตัวและคลายตัวออก จึงสามารถรักษาโรคในระบบกล้ามเนื้อได้หลายรูปแบบ และยังมีการรักษาด้วยเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าโดยนักกายภาพบำบัด ซึ่งเป็นการสร้างคลื่นที่มีความจำเพาะและค่าแม่นยำ สามารถเพิ่มการไหลเวียนเลือด ลดอาการปวดและบวมของกล้ามเนื้อได้ดี
ณ ถิ่นนี้โรงพยาบาลอินทร์บุรี วัดเชี่ยนที่เรียกขานนานนักหนา เป็นตำนานลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา หลวงพ่อผึ่งคอยรักษาและคุ้มกัน แพทย์แผนไทยเลื่องชื่อละปือไกล สมุนไพรอบประคบนวดน้ำมัน จัดกระดูกตอกเส้นเผายานั้น แพทย์แผนจีนครบครันหลากวิธี ได้รางวัลเวลเนสสมใจปอง